สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ มาแอบดูอีเห็นคลอดลูกกันนะครับ แม่กาแฟ หลังจากตั้งท้องมาได้หกสิบสองวันนะครับ พอครบกำหนดคลอด แม่กาแฟก็คลอดลูกแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อีเห็นคลอดลูก ตอน เขาคลอดลูก
สวัส
ท้องแรกอะครับอีเห็นเขาจะเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นกันนะครับ ส่วนมาก ลูกเขา จะไม่ค่อยรอดกันนะครับท้องแรก แม่กาแฟนี่น่าจะเลี้ยงลูกดีครับ คลอดลูกออกมาสี่ตัว รอดทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เขาคลอดออกมานะครับ สัตว์ตระกูลแมวครับตระกูลอีเห็น เขาจะใช้ลิ้นเลีย ทำความสะอาดลูกเขาจน ขนเขาแห้งเลยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ก็คลอดลูกแต่ละท้องนะครับจะใช้เวลาอยู่ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับอีเห็น แล้วก็เขาจะใช้ลิ้นเลียทำความสะอาดลูกเขาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขนของลูกเขาจะแห้ง และ เวลาลูกเขาขับถ่ายของเสียมาเขาก็จะใช้ลิ้นของเขานั่นแหละครับทำความสะอาด ตลอดเวลานะครับ น้อยน้อยครั้งนะครับที่จะได้เห็นอีเห็นคลอดลูกแบบนี้นะครับ ครับติดตามดูได้เลยนะครับเพื่อนๆความน่ารักและ ความ น่ารักน่าเอ็นดูที่อีเห็นมีต่อลูกเขานะครับ กาแฟอายุสองปีนะครับ ตั้งท้องสมบูรณ์ดีครับได้ลูกออกมาสีสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า กาแฟจะได้ลูกชายกี่ตัวลูกหญิงกี่ตัวนะครับ ระหว่างนี้ หนึ่งอาทิตย์แรกนะครับ เราอย่าไปยุ่งหรือว่าไป ส่องดูเขาบ่อยนะครับอีเห็น ถ้าเราไปดูเขาบ่อยๆเขามีโอกาสที่เขาจะกัดลูกเขาได้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ เราแยกออกมาเป็นต่างหากเลยนะครับเป็น เขาทำที่เขาเขาคลอดเองต่างหากแล้วก็ หา วัสดุมาคุมไว้ครับทำเป็นแบบที่มืดๆให้เขาอยู่โดยเฉพาะเลยนะครับ เราก็จะเปิด ผ้าที่คลุมไว้ก็เฉพาะช่วงที่ เราป้อนอาหารและป้อนน้ำอย่างเดียวนะครับ อย่ารบกวนเขานะครับ อาทิตย์แรก อีเห็นถ้าเขาคิดว่า เขาไม่ปลอดภัยหรือว่ามีสิ่งรบกวนนะครับ เขาจะคาบลูกเขาวิ่งวนไปทั่วกรงแล้วก็มีโอกาสที่จะทำร้ายลูกตัวเองได้นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปรบกวนเขานะครับ ช่วงอาทิตย์แรกจนถึง ประมาณถึง เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยครับ อย่าไปรบกวนเขา ปล่อยให้เขา เลี้ยงลูกเขาไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ